โอเคครับ ภาพรวมนะครับ สิ่งที่ผมได้รับในค่ายครั้งนี้นะครับ ขอบคุณอาจารย์เนาะที่ได้สอนเรื่องครอบครัว เพราะว่าผม น้องตาล อาจารย์ ทุกคนมีปัญหาเรื่องครอบครัว เราก็ขอบคุณพระเจ้าที่การเรากลับไปครั้งนี้ เราจะเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างผมเนาะ ผมเองผมก็ผิดพลาดหลายอย่างในการดำเนินชีวิตคู่กับภรรยานะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่ผมได้รับครั้งนี้ ผมจะเพิ่มความรัก เพิ่มรายละเอียดลงไป ที่จะทำให้รู้ว่าความรักของพระเจ้าที่เข้ามาในจิตใจเราเนี่ย เราต้องมีความอดทนอดกลั้น บางสิ่งบางอย่างที่ฝ่ายตรงข้ามก็คือครอบครัวภรรยาเนาะ เขาไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ย เขาก็จะมีความคิดที่สวนกับเรา เราต้องรู้ทันนะครับ เราต้องอดทน แล้วก็ให้ความรักให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ พอเราทำจุดนี้ปุ๊บ มันเกิดการอัศจรรย์ขึ้นมานะครับ คือภรรยาเนี่ย พอเราฟังเขา เขาก็ลดความกดดันกับเราเนาะ ถ้าเราเข้าถูกจุด บางครั้งเราเข้าไม่ถูกจุดนะครับ มันเกิดความบาดหมางกระทบกระทั่งกันนะครับ สิ่งเหล่านี้ก็เพิ่งมาร้องอ๋อที่ค่ายครั้งนี้นะครับ ที่อาจารย์บอกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมประทับใจมากที่อาจารย์จูบอกว่าฝ่ายผู้ชายเนี่ยถูกควบคุม <laughs> สิทธิทั้งหมดเนาะ โอ้โห ถูกทุกข้อ ผมนี่แบบนั่งอึ้งเลย เพราะว่าการเป็นอยู่การใช้ชีวิตที่บ้านเนี่ย การที่ผมทานข้าวภรรยาทำกับข้าวเนาะ เราทานไม่หมดนี่ก็เป็นเรื่องที่ผิดแล้ว <laughs> โอ้ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แบบละเอียดอ่อนมากเนาะ ก็ได้อะไรหลายๆอย่างในค่ายครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์จูเนาะที่อธิบายพวกเรา แล้วก็จะกลับไปก็จะไปใช้ให้เป็นประโยชน์ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม สวัสดีครับ แล้วก็คือกลุ่มของเราใช่ไหมครับ โอ้ ก็คือมีอันนี้ครับ ข้อสรุปใช่ไหมครับ ก็คืออยากจะแบ่งปันเรื่องของที่เราเรียนรู้อันนี้ เรื่องของพระเจ้ายังไงใช่ไหมครับ ก็คือที่ผมได้รับใช่ไหมครับ โอ้ ที่เยอะที่สุดก็คือครอบครัว ต้องเชื่อฟังพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนไหมครับ แค่นี้ครับผม โอเค <laughs> แล้วก็อันที่สองใช่ไหมครับ โอ้อยู่ที่ครั้งค่ายครั้งนี้ใช่ไหมครับ โอ้เราชอบก็คือมีความทรงจำที่ดีที่สุดอะไรบ้าง โอ้กลุ่มของเราก็ชอบว่ากิ้งกระสอบนะครับผมอ๋อโอเค แค่นี้ครับผมโอเคแล้วก็อันที่สามนะครับผมก็คือ
เวียนหัวจนได้ที่สี่
ก็คือข้อที่3นะครับผมเป็นก็คือด้วยตักเตือนใช่ไหมครับโดนตักเตือนเรื่องอะไรใช่ไหมครับก็คือเราก็โดนตักเตือนเรื่องที่เราเนี่ยต้องสัตย์ซื่อกับตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็ให้ครอบครัวของเราใช่ไหมครับให้พระเจ้านำทางนะครับผมแล้วก็เป็นสามีที่ดีครับผมพยายามครับผม <laughs> โอเคขอบคุณครับแค่นี้ครับผมแล้วก็อันที่4ด้วยนะครับผมก็คือส่วนครอบครัวเนี่ยจะมีอะไรที่ให้เราปรับเปลี่ยนใจของเราใช่ไหมครับก็คือเราอยากจะยึดมั่นในพระเจ้าขอพระเจ้าขอพี่น้องใช่ไหมครับช่วยเหลือพวกเราด้วย3คนใช่ไหมครับในครอบครัวของเราอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่ว่าเราเชื่อว่าทุกคนอธิษฐานแล้วก็เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้โอ้ไม่ใช่พลังของเราใช่ไหมครับก็คือพลังของพระเยซูคริสต์เจ้าครับผมอาเมนขอบคุณครับแล้วผมก็อยากจะบอกกับน้องตาลนะครับน้องตาลอยู่ที่ไหนน้องตาลครับผมอยากจะอ่านพระคัมภีร์กับน้องตาลทุกวันได้ไหมครับสัญญาได้ไหมครับยังไม่ตอบครับผมยังไม่ตอบไม่ยอมลงเลยครับผมโอเคไม่บังคับนะครับผมเพราะว่าพระเจ้าไม่บังคับคนครับผมโอเคขอโทษครับ <coughs> โอเคแล้วก็สิ่งที่5ใช่ไหมครับก็คือแบ่งปันแล้วก็ครอบครัวก็คืออ๋อสามารถที่จะก็คือให้ทุกคนนั้นน่ะช่วยอธิษฐานใช่ไหมครับโอ้ก็คือเมื่อกี้เราแบ่งปันใช่ไหมครับในครอบครัวของเราเนี่ยต่างกันบางคนก็ไม่ได้ครอบครัวที่ดีกว่าเราก็คือขอทุกคนช่วยอธิษฐานเพื่อพี่น้องที่ ที่เราเกิดมาใช่ไหมครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็อธิษฐานให้ครอบครัวที่ด้อยกว่าเรานั้นให้เขาแบบมีพลังที่จะทำให้ครอบครัวของเขาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งครับผม อาเมน โอเค แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ
ก็กล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้ร่วมกิจกรรม ของผมกลุ่มทันใจ ทันใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพระพรหรือสันติสุข เราจะมีรอยยิ้มเสมอ ข้อที่หนึ่ง เราได้อะไรจากกิจกรรมมาเข้าค่ายวันนี้ ความร่วมมือ ความสำเร็จทุกอย่าง และอีกสำคัญที่สุด อิ่มท้อง แม่ครัว นี่คือความสำคัญที่เข้าค่าย ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่เราได้จากพระพรต่างๆ อาจารย์หรือพี่น้องร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวไม่พอ หนึ่งในพระคริสต์ นี่ก็คือคำที่เราได้มาวันนี้ แล้วก็ข้อต่อไปก็คือการสอนลูกจากอาจารย์ต่างๆ แนะนำ ผมบ่นเยอะ พูดมาก แต่คำว่าพูดมาก แต่พูดในความรัก การที่เราให้ความรักซึ่งกันและกัน และให้ความรักกับครอบครัว ไม่ว่าเขาจะบ่นจะพูดอะไร ขอให้เราให้ความรักซึ่งกันและกัน และรับฟังซึ่งกันและกันให้มาก และเข้าใจกันให้มาก เราจะไม่มีคำว่าทะเลาะ ไม่มีคำว่าตบตี เราจะมีความรักให้ซึ่งกันและกัน ถ้าเราทะเลาะกัน คุณจะหันไปไหน หาพระเจ้าไหม คุณไปคุยกับพระเจ้าก่อน แล้วค่อยมาคุยกับครอบครัว ไม่งั้นคุณไม่มีทางออก เพราะอะไร สมองเราตึง และอีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้ายที่มีความหมายที่สุด อธิษฐาน อธิษฐานเยอะๆ อาจารย์มานะพูดเสมอ อธิษฐานน้อยเหนื่อยมาก อธิษฐานเยอะ เราไม่เหนื่อยเลย เพราะอะไร เราอธิษฐานพระเจ้าให้คำตอบเราเสมอ เราจงอธิษฐานให้มากๆ ในค่ายนี้เราอธิษฐานเผื่ออาจารย์โก้ เพราะว่าท่านปีหน้าจะเป็นประธาน เราจะอธิษฐานเผื่อท่านมากๆ เพราะท่านจะได้เดินงานแบบสบาย กิจกรรมที่นี่สนุกที่สุดคือกิ้งกระสอบ ชอบที่สุดครับ ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีอาจารย์พ่อ กราบสวัสดีอาจารย์แม่ และสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นขอเสียงปรบมือให้กับพระเจ้าก่อนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามารวมกันในวันนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่าในกลุ่มของเราที่เราพูดคุยกัน ต่างคนต่างมีความคิดที่แตกต่าง เพราะต่างคนต่างหลากหลายครอบครัว แต่ว่าขอชื่นชมผู้จัดกิจกรรมที่ยกหัวข้อครอบครัวมาเป็นสำคัญ ขอเสียงปรบมือให้ผู้คิดกิจกรรมนี้เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่สำคัญและเราพอได้พูดคุยกัน เรารู้เลยว่าเราหลายๆคนหลายๆบ้านมีความบกพร่อง มีความด้อย มีความจุดที่ต้องเปลี่ยนแปลงเยอะมาก และสิ่งที่เราได้รับจากครั้งนี้ในการเข้าค่าย เราได้เรียนรู้การเป็นสามี การเป็นภรรยา การเป็นลูก แล้วก็เราจะปรับใช้ในชีวิตประจำวันหลังจากเดินออกจากค่าย สิ่งนี้แหละสิ่งที่สำคัญ แล้วก็อาเมน ขอบคุณค่ะ แล้วก็จากที่เราได้คุยกันเนาะ ว่าสิ่งไหนที่ประทับใจ ในค่ายก็คือส่วนตัวของออนก็คือบัพติศมา เพราะว่าลูกชายคนเล็กได้รับบัพติศมาในครั้งนี้ ขอบคุณพระเจ้าจากที่คิดว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีสิทธินั้น รักพระเจ้าเหลือเกิน แต่ว่าแต่งงานไปในครอบครัวที่ เชื่อแตกต่างกัน แล้วก็รู้เลยว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์ แต่อยู่ดีๆ พระเจ้าเป็นคนที่เลือกและเรียกเรา ให้ลูกเราได้มีโอกาสนั้นอย่างที่คนอื่นๆได้มี ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เลือกแล้วเรียกแล้ว แล้วก็ อิงเสียงบอกว่าบ้านใหม่ที่อิงเสียงเกิดขึ้นคือคริสตจักรสยามชำนินะคะแม่นะคะ อาจารย์ก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาร่วมค่ายในครั้งนี้ แล้วก็สิ่งที่เราอยากอธิษฐานเผื่อกันและกันก็คือ ให้เราทุกคนที่อย่าลืมกันและกัน ให้เป็นพี่น้องในพระคริสต์ตลอดเรื่อยๆไป แล้วถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรอีก ถ้าเป็นไปได้เนาะอยากให้ทุกคนหยอดเหรียญไว้คนละ1 บาท ถ้าหลังจากนี้ต่อไป 365 วันก็คนละ 365 บาท ถ้าเรามี 1 ปีข้างหน้า เรามีคนละ 365 บาท ถ้ามีสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง มีหรือไม่มีก็ได้นะคะ เราอาจจะมีความฝันที่เราจะไปทะเลก็ได้ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ค่ะก็กราบสวัสดีอาจารย์ ทุกท่านก่อนนะคะแล้วก็พี่น้องทุกท่านค่ะ ก็ได้เป็นตัวแทนเข้าขึ้นมา กล่าว เราได้อะไรบ้าง ในค่ายนี้นะคะเราได้พระคุณความรักของพระเจ้า เต็มล้นค่ะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเราได้พระคุณจากองค์พระเยซูคริสต์ ที่ทรงลงมา ตายบนไม้กางเขนเพื่อเราให้เราได้มารวมตัวกันแล้วเราก็มีสันติสุข ค่ะแล้วหัวข้อที่สองนะคะ ในกิจกรรมนี้เรามีอะไรที่ประทับใจบ้าง ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะในค่ายนี้ ประทับใจทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นพระคำของพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นอาหาร ประทับใจทุกอย่างแล้วก็ได้ความรักจากพี่น้อง ที่เราไม่ใช่ญาติพี่น้องของเราแต่เราก็รักกันเพราะเราเป็นกายเดียวกันค่ะ แล้วก็หัวข้อที่3นะคะในฐานะพ่อแม่แล้วก็สามีภรรยาแล้วก็การเลี้ยงลูก ก็อยากจะเอาไปปรับเปลี่ยนตัวเองให้มาก ในการ ฟังพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในค่ายนี้นะคะ ก็เพราะว่าเรามีความบกพร่องหลายอย่างแต่อาจารย์ท่านก็ได้มาสอนเราได้มาแบ่งปันให้กับเรา เราได้มองเห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามากมายค่ะ แล้วก็หัวข้อที่4นะคะ มีสิ่งใดในการความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงในพระธรรม ยากอบบทที่10บทที่1ข้อ19นะคะ ให้เราไวในการ ฟังช้าในการพูดและช้าในการโกรธสิ่งนี้อยู่ในจิตใจของเราทุกคนค่ะที่เราจะเอาไปปฏิบัติในครอบครัวของเราค่ะ แล้วก็หัวข้อที่5นะคะ ในครอบครัวของเราเราอยากจะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันและการหนุนจิตชูใจกันให้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะกราบเรียนอาจารย์ทุกท่านแล้วก็พี่น้องในพระคริสต์นะคะ ก็สำหรับ ตัวฝนเองนะคะที่ได้มางานค่ายครั้งนี้ก็ ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่มีโอกาสได้มาร่วมกับพี่น้องในเครือสยาม เพราะว่าตั้งแต่ฝนไปอยู่ชัยภูมิ ฝนก็ไม่ค่อยได้มาร่วมงานค่ายเลย ก็หาโอกาสยากค่ะเพราะว่า ความที่ว่า พ่อสามีก็แกก็อายุมากแล้วเนาะก็เราก็เป็นห่วงคนแก่เนาะก็ความที่ว่าแกอยู่คนเดียวเราก็เป็นห่วง ก็ฝนก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มาร่วมงานค่ายครั้งนี้แล้วก็ ฝนก็ขออนุญาตที่จะ แบ่งปันในภาพรวมเนาะในงานค่ายครั้งนี้ที่พระเจ้าที่จะทรงนำฝนในเช้าวันนี้ที่ฝนได้มีโอกาสได้มาฟังพระวจนะคำของพระเจ้าแล้วก็ได้มีโอกาสได้ฟังอาจารย์หญิงแล้วก็อาจารย์แม่ที่มาแบ่งปันพวกเรา <coughs> ในสถาบันครอบครัวเนาะ ก็ฝนก็ได้รับอะไรหลายๆอย่าง เพื่อที่จะ เตือนสติตัวเองเพราะว่าพอได้ฟังอาจารย์ท่านพูด ได้ฟังอาจารย์ท่านแบ่งปันมันก็มีความรู้สึกว่ามันสะท้านกับชีวิตของเรา เพราะว่าตอนนี้สถาบันครอบครัวของฝนก็เกิดปัญหาขึ้น ก็ ก็ต้องพึ่งพาพระเจ้าให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าลูกชาย เขาก็เข้าสู่วัยรุ่น เขาก็อาจจะ มี ไปอยู่กับเพื่อนโดยที่ไม่ได้เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝนก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ฝนขอบคุณพระเจ้า ในความรู้สึกที่ว่าเราอาจจะปล่อยปละละเลยลูกเกินไป ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มารับฟัง คำแบ่งปันจากอาจารย์ เพื่อที่ให้ ฝนเองแล้วก็สามี เพื่อที่จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขในจุดนี้ แล้วก็ ในเรื่องครอบครัวก็เช่นกันนะคะ ที่เราจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันสามีภรรยา ในการอธิษฐานเผื่อลูกๆ เผื่อครอบครัว ที่เราจะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเราจะให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลาง ให้พระเจ้าผูกมัดเราเอาไว้ หล่อหลอมเราเอาไว้ ก็สำหรับฝนเองก็ขอบคุณพระเจ้าที่ พวกเราเองพี่น้องในพระคริสต์เครือสยาม เรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เรามีความรักซึ่งกันและกัน เพราะว่าเราเป็น ลูกพระคริสต์เป็นพระกายเดียวกัน ก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้เราที่จะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน แล้วก็โดยเฉพาะอธิษฐานเผื่อครอบครัว ที่สามีภรรยาที่จะมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ ทุกท่านก็แบ่งปันไปครบแล้วทั้ง 5 ข้อเนาะ ก็หลากหลาย ก็คิดว่า ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันในการมาร่วมค่าย ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็จะสรุปง่ายๆเนาะ ก็คือทุกท่านพูดกันไปหมดแล้ว ก็อาจจะ ความคิดก็ประมาณน่าจะเหมือนกันเนาะ พระพรที่ได้รับในค่ายนี้ก็น่าจะ เหมือนกัน ก็ขอพระเจ้าทรงนำเลยนะคะ ในหัวข้อสำคัญของเราก็คือการ ค่ายครอบครัว ครอบครัวไม่ใช่หมายความว่าครอบครัวเราครอบครัวเดียว คือครอบครัวของพวกเราในสวนสยามทุกๆคริสตจักรค่ะ อันนี้คือครอบครัวใหญ่ของพวกเราเนาะ ก็ขอพระเจ้าทรงนำสำหรับ พระพรที่ได้รับก็คือเห็นถึงความมีน้ำหนึ่งใจเดียวกันจากพี่น้องที่มาร่วมค่าย คือทุกคนมีความกระตือรือร้นในการรับใช้พระเจ้า อันนี้คือเป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุด เพราะทุกคนมาด้วยใจที่ว่ารับใช้พระเจ้า ไม่ว่าจะทำสิ่งใด คือประมาณว่า แย่งพระพรกันนะคะ อันนี้ภาพที่เห็น อันนี้น่าตบมือถวายเกียรติพระเจ้านะคะ
ครับผม
ใช่ค่ะ ทุกคนแย่งพระพรกัน ถ้าใครช้าแค่นาทีเดียวพระพรหายค่ะ คนอื่นเอาคว้าไปเลยนะคะ จริงๆ ตบมือถวายเกียรติพระเจ้าค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ไอภาพรวมก็คือ อธิษฐานเผื่อครอบครัว อันนี้สำคัญ พวกเราเป็นการอธิษฐานคือเป็นลูกโซ่ ซึ่ง พวกเราจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ถ้าขาดกำลังในการอธิษฐาน ใช่ พวกเราอยู่ ผู้รับใช้ของพระเจ้าอยู่ด่านหน้า ไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้ไป ฉันไม่มีภาระตรงนั้น ผู้รับใช้มีหน้าที่รับใช้ มันไม่ใช่เนาะ เราอยู่เบื้องหลัง กำลังในการอธิษฐานเผื่อ อันนี้สำคัญมาก เพราะท่านเป็นด่านหน้า เราเป็นทัพหลัง เราก็ต้องหนุนจิตชูใจด้วยการอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญมากเนาะ ค่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะ ในการอธิษฐานเผื่อถึงทีมงานในสวนสยามของเราเนาะ ในการที่ไม่ว่าจะเป็นพันธกิจต่างๆ ที่ท่านผู้รับใช้ทุกๆ ท่านรับใช้พระเจ้า พวกเราซึ่งเป็นลูกแกะอยู่ข้างหลังเราคือต้องมีความที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยการอธิษฐานเผื่อทีมทุกๆ ท่าน อันนี้สำคัญแค่นี้แหละค่ะ บทสรุป ขอพระเจ้าอวยพร
โอเค ให้เราปรบมือด้วยกันนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ เชิญลงไปได้นะครับ ขอบคุณครับผม โอเคนะครับ พี่น้องครับ เวลานี้เราจะ